ผมไม่แน่ใจมันกี่ปีอะขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโลอะคือเกือบป่วยติดเตียงแล้วตอนนั้น จุดที่พีคจนเฮ้ยกูอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วอะคือหยุดหายใจตอนนอนมันหายใจไม่ได้เกือบหนึ่งนาทีอะเกือบตายที่สุดแล้วอะมีครั้งที่หนึ่งมีครั้งที่สองกลัวจะไม่มีครั้งที่สามแล้วไง
ตั้งแต่เราไม่ได้ออกกำลังกายจริงๆเรียกว่าหยุดออกกำลังกายไปนานดีกว่าปัญหาหลักๆแรกที่เจอเลยคือเรื่องสุขภาพจิตทำไมมันมันเครียดจังเลยทั้งที่แบบอยู่กับลูกมันก็มีความสุขทำงานมันก็มีความสุขจากที่ไม่เคยหาหมอกายภาพมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ต้องมาหาหมอกายภาพเพราะว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมถ้าด้วยอาชีพเราที่ต้องทำงานนั่งโต๊ะทุกวันนั่งรถกลับบ้านเป็นเวลานานเนี่ยมันก็มาเป็นแพ็กเกจอะค่ะมันเครียดมากแล้วก็แบบเอ้ยหรือเป็นเพราะว่าเราเราไม่ได้ออกกำลังกายวะอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่จำได้เนาะเริ่มออกกำลังกายจริงๆจังๆครั้งแรกเนี่ยน่าจะอายุประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตอนนั้นเริ่มวิ่งมาราธอนแล้วเราก็ลงมาทุกสนามเลยสนามสุดท้ายที่วิ่งอะจำได้ว่าตอนนั้นเรียนปริญญาโทปีสุดท้ายแล้วก็ไปวิ่งแล้วเราอะไม่ได้ซ้อมมันก็เกิดปัญหาที่ว่าเข่าเราอะมีปัญหาเพราะว่าเหมือนว่ากล้ามเนื้อเราอะไม่แข็งแรงพอที่จะรองรับการวิ่งระยะไกลพอเราวิ่งไปสักพักเนี่ยกระดูกอะแคร็กมันก็กลายเป็นสนามสุดท้ายที่เราไม่ได้วิ่ง
เป็นนักรักบี้ของโรงเรียนตั้งแต่ป ห้า ช่วงที่เล่นที่พีคที่สุดที่ร่างสภาพร่างกายตอนเล่นดีที่สุดมันก็ร้อยกว่าโลนะแต่ว่ามันจะเป็นกล้ามเนื้อเยอะช่วงนั้นก็ไอตัวผมก็ไปเล่นสโมสรเราโดนกดไหลลงมาแล้วไหล่มันหลุดตั้งแต่ครั้งนั้นมันต้นมาไหล่หลุดง่ายมากไอก็ไหล่หลุดต้องเลิกเล่นเพราะว่าหมอบอกผ่ามาเสร็จมันก็กลับไปเล่นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วก็เลยตัดสินใจเลิกเล่นครับ ผมจำไม่ได้ว่าหกหรือเจ็ดปีเนี่ยน้ำหนักทะยานขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโลครับเราก็เป็นอาชีพธุรกิจส่วนตัว นอนกี่โมงก็ได้ตื่นกี่โมงก็ได้เรากินเหล้ากันยันแบบสว่างเลยจุดที่พีคจนเฮ้ยกูอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วอ่ะคือหยุดหายใจตอนนอนครั้งที่หนึ่งก็แบบคิดในใจว่ากูจะกลับมาให้ได้นะอะไรเงี้ยคิดดูแป๊บเดียวแหละ <laughs> วันต่อมาก็เหมือนเดิมกินเหล้าจนมีครั้งที่สองเนี่ย มันหายใจไม่ได้เกือบหนึ่งนาทีอ่ะ ครั้งแรกเข็ดจริงนอนอยู่ประมาณตีสองประมาณนี้แหละแอร์กำลังเย็นเลยสักพักอึกขึ้นมาคราวนี้มันหายใจไม่ได้ ตาเหลือกมันทำอะไรไม่ได้เราพยายามจะอ้วกอ่ะเป็นหนึ่งนาทีที่โคตรยาวนานเลยตอนนั้นอ่ะอาการคนขาดอากาศหายใจอ่ะแล้วมันเป็นครั้งที่สองด้วยไงกลัวจะไม่มีครั้งที่สามแล้วไงไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่า
หลังจากที่เราหยุดออกกำลังกายเป็นเวลานานๆความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าความเครียดคือเทียบกับแต่ก่อนอะที่เราออกกำลังกายเฮ้ยเราไม่เครียดมันสดชื่นถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยแต่ว่ามันร่างกายมันเฟรชคือแต่ก่อนอะหาหมอกายภาพเพราะว่าร่างกายเราเกิดอุบัติเหตุจากไปวิ่งใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ต้องมาหาหมอกายภาพเพราะว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมมันเคยมีครั้งหนึ่งที่แบบเราไปหาหมอไม่ไหวเราต้องเรียกหมอที่เป็นเพื่อนเป็นนักกายภาพมาทำกายภาพให้ที่บ้านก็คือปูเตียงแล้วก็แบบทำกายภาพกันตรงนั้นเลยลูกก็นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละเฮ้ย ถ้าเราไม่เริ่มดูแลตัวเองหรือไม่เริ่มออกกำลังกายอะเวลาที่เราจะได้อยู่กับลูกอะมันจะลดน้อยลงไปหรือเปล่าอย่างที่บอกว่าเรากว่าเราจะมีลูกอะมันก็สามสิบแล้วเนาะลูกเราก็โตขึ้นทุกวันร่างกายเขากำลังเติบโตอย่างสดใสมีพลังล้นเหลือพร้อมที่จะวิ่งไปข้างหน้าขณะที่ร่างกายเรามันเริ่มถอยลงถอยลงพร้อมที่จะหยุดอยู่กับที่อะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบลูกเราอะพร้อมที่จะออกไปข้างนอกตลอดเวลาพร้อมที่จะวิ่งไปข้างหน้าตลอดหรือว่าเฮ้ยใช้โอกาสนี้แหละในการแบบไหนๆถ้าลูกเราพลังเยอะแล้วเราอยากออกกำลังกายแล้วเราก็แบบออกไปออกกำลังกายกับลูกพร้อมๆกันเลยจัดเวลาใหม่ปรับ balance ชีวิตใหม่จากเดิมที่คิดว่าไว้มีเวลาว่างแล้วกันค่อยไปออกกำลังกายไว้มีเวลาว่างค่อยออกไปเล่นกับลูกข้างนอกเปลี่ยนใหม่เป็นตั้งการใช้เวลากับลูกการออกกำลังกายกับลูกเป็น priority หลักแล้วจัดสรรชีวิตอย่างอื่นให้ตามมาทีหลังอะไรแบบเนี้ย
วันแรกที่ออกไปวิ่งนะใจจะขาดเลยยากแบบโคตรยากอ่ะอย่าเรียกลุกมาวิ่งเลยตอนนั้นเราลุกมาเดินก่อนเดินโดยไม่คาดหวังอะไรเดินสามกิโลอย่างเงี้ย เหนื่อยนะเหนื่อยแบบใจจะขาดเลยอ่ะตอนออกใหม่ๆท้อทุกคนแหละมันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาต่อหรือเปล่าขนาดนั้นเลยอ่ะแบบมันทรมานนะ แล้วก็มันทำให้เรากลับมาแล้วนอนหลับสนิทไงเพราะความเหนื่อยเราคุมอาหารด้วยเราเลิกกินกลางคืนเราเลิกกินเหล้าตอนนั้นมันเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักลงมาพีคต่ำที่สุดคือหนึ่งร้อยสี่กิโลเอาจริงๆนะรู้สึกเหมือนฝันมากกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ตอนนั้นอะพอสุขภาพดีความดันหายนะแล้วก็เรานอนหลับสนิทเลยอะไม่หยุดหายใจตอนนอนแล้วอะเออแล้วก็กรดไหลย้อนก็หายเลยความสุขจริงมันคืออะไรรู้ป่ะคนเดินมาบอกอะว่าทำตามเราอะพี่ผมแม่งทำตามพี่ว่ะแค่หนึ่งคนแม่งก็คุ้มแล้วที่ผ่านมา
ต้องบอกจริงๆกลาหลมากคือเด็กเล็กอ่ะเขาวิ่งแบบวิ่งปูดวิ่งเร็วมากถามว่ามันสนุกมันมันสนุกมันมีความสุขแล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันมันโอเคอะมันทำได้อะไรอย่างเงี้ยความยากในการกลับมาออกกำลังกายถ้าบอกว่าข้ออ้างจริงๆก็มันก็เป็นข้ออ้างแหละแต่เราว่าจริงๆอยู่ที่การเริ่มสมมติว่าแบบเราตั้งว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปออกกำลังกายแต่แบบเอ้ยฝนตกเดี๋ยวค่อยผัดวันต่อไปอีกก็ได้เอ้ยวันนี้ไม่ว่างผัดต่อไปก็ได้มันก็จะผัดวันประกันพรุ่งเรื่อยๆแต่ถ้าเราได้เริ่มอะถ้าเริ่มแล้วอะเดี๋ยวครั้งต่อไปมันจะตามมาเองก็จะรู้สึกว่าการเริ่มเนี่ยแหละมันยากที่สุดมันคือการเริ่มต้นที่จะก้าวเท้าออกไปวิ่งไปออกกำลังกายไปขยับร่างกายกับคนที่เรารัก
ไม่มีโรคเขาเป็นลาภอันประเสริฐที่เขาพูดกันแล้วเรื่องจริงคือความสุขมันมาจากการที่คุณไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปโรงพยาบาลนั่นคือความสุขแล้วสุขภาพที่ดีคือเราไม่ป่วยเราเวลาไปเที่ยวมันก็คือความสุขเราเอาเวลาไปให้คนรอบตัวเรามันก็คือความสุขแต่ถ้าคุณไม่มีสุขภาพที่ดีคุณป่วยเนี่ยคุณไม่มีเวลาเที่ยวคุณไปนอนเป็นผักอยู่ที่เตียงมันเป็นสอง part ที่เห็นชัดๆเลยว่าถ้าสุขภาพดีอ่ะ ชีวิตมันก็จะไปอีกอย่างถ้าคุณป่วยชีวิตจะไปอีกอย่างมันอยู่ที่เราเลือกแล้วตอนนี้เปลี่ยนจากเวลาหาหมอเป็นเวลาออกกำลังกายเท่านั้นเอง